โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะไปตามหาแกะเพื่อมาทำฟาร์มขนแกะกันนะครับผมก็สำหรับคลิป Minecraft นะครับมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนคลิปอื่นนะครับผมพยายามจะพูดให้มันแบบว่าพูดให้หยาบคายน้อยลงนะครับผมถึงแม้มันจะฝืนตัวตนผมไปบ้างก็เถอะปะ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไปโอเคและในตอนนี้ผมก็เจอแกะแล้วนะครับมีทั้งหมด4ตัว ปะ เดี๋ยวเราพาแกะของเรานะครับกลับหมู่บ้านกันเถอะ ค่อยๆพาไปเลยตามมาเลยตามมาเลยเราจะพานายไปที่ที่สุขสบายกว่านี้แน่นอน <laughs> เชื่อฉันสิมองตาฉันสิฉันไม่หลอกพวกนายหรอก มาเร็วการพาเจ้าสัตว์พวกนี้มานี่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลำบากเลยนะ แบบเดินเร็วก็ไม่ได้อะต้องค่อยๆเดินจะหันหลังเดินตลอดก็ไม่ได้นะ กลัวตกลงไปในหลุมอะไรที่มันแบบไม่ปลอดภัยอย่างเช่นหลุมนั่นไง เราทำฟาร์มแกะ auto ไม่ได้นี่หว่า โอเคเราจะทำฟาร์มแกะแบบอัตโนมือแล้วกันก็เป็นฟาร์มแบบบ้านๆธรรมดานั่นแหละนะทำคอกทำเล้าเอ้าชิบหายแล้วไปไงอะทีเนี้ย ต้องขึ้นเขาเหรอต้องอ้อมเขาเหรอ อ้อมเขานะไม่ใช่อ้อมเราโอเคผมทำทางนี้ไว้อยู่ นึกว่ามันจะตกไปซะแล้วนะตามมาตามมาตามมาเพื่อนตามมาเลยเอาล่ะเราก็มีตรงนี้เป็นฟาร์มวัวใช่ไหม เราก็จะทำตรงนี้เป็นฟาร์มแกะข้างๆกันเลยเนาะ เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ รอเจ้าแกะพวกนี้ ไปครับผมเจ้าแกะน้อยลงไปเลย เจ้าแกะน้อย ลงไปเลย ลงไปลงไปครับลงไปเลยครับ นั่นแหละครับเป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะน้องๆหนูๆ เด็กดีนะครับ ลงไปเลยครับโอเคตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายโอ๊ยภาพนี้มันเหมือนอะไรวะโอ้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 ยอย่าหันตูดมาดิ เรียบร้อยครับผมลงไปแล้ว4ตัว ตอนนี้เราก็มีฟาร์มแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเรากันซะหน่อย มีไข่ทั้งหมด8ฟอง ดูซิว่าเราจะได้ไข่ดีหรือไข่เน่า ลูกแรกเน่าลูก2เน่าลูก3เน่าลูก4เน่าลูก5เน่าลูก6เน่าลูก7เน่าลูก8เฮ้ย ไข่มึงเน่าหมดเลยเหรอเกินไปไหมอ่ะ อันนี้มี1ฟองที่เราไปเจอมา ฟองที่เราเจอมาเสือกไม่เน่าโอ้โห อุ้ยวัวมีลูกด้วย โอเคเดี๋ยวเราค่อยขยับขยายฟาร์มทีหลังเนาะตอนนี้เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนเล็กๆไปก่อน เดี๋ยวในอนาคตนะครับผมบริเวณนี้จะกลายเป็นแบบ ฟาร์มปศุสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Minecraft นี้นะครับผม ใช่สิมันใหญ่ที่สุดสิเพราะผมทำคนเดียวเนี่ย ปะกลางคืนละมืดละเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับผม โอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่ อารุณสวัสดิ์ในเช้าวันใหม่ครับผมเราตื่นขึ้นมากับภาพพระอาทิตย์ที่แสนสดใสในวันนี้เฮ้ยข้างล่างไฟไหม้เหรออ๋อไม่ใช่ตกใจหมด โอเคหลังจากที่เราได้แกะมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการให้แกะมันปาดิดับโอเยกันซะหน่อยนะครับผม ตอนนี้เรามีพอดีเลย1 2 3 4ปาดิดับโอเย เรียบร้อยครับมีลูกตัวน้อยออกมา2ตัว อ่ะ เราลืมไปเลยเราต้องคราฟกรรไกรนะครับผม เพราะเราจะไม่อยากจะฆ่าสัตว์แล้วนะ กรรไกรมา ตอนนี้ เราน่าจะต้องมาทำ ฟาร์มหินแบบโอ้อาจจะไม่ต้องทำก็ได้โอเคหินเรามีเยอะแล้วเราทำเครื่องตัดหินดีกว่า นี่ไงไม่ต้องใช้เครื่องตัดหินเหรอไม่ใช้ก็ไม่ใช้ดิโอเคเราได้หินมาเยอะมากเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ออกไปก่อนนะครับก็เอาเนื้อไปย่าง เนื้ออันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม ย่างไปเอาเบคอนกลับมา เรามีไม้เก็บไว้ อ่ะ ได้เวลาที่เรา ไปเตรียมตัวทำฟาร์มแรกที่เราจะทำน่าจะเป็นฟาร์ม โกเลมนะครับผมเพราะว่า เหล็กเนี่ยมันเป็นแร่ที่เราจำเป็นต้องใช้และก็ได้ใช้เยอะมากๆนะครับผมเพื่อ ทำนู่นนี่นั่นก็คือมันก็ต้องใช้เหล็กแทบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สิ่งต่อมาที่เราจะต้องทำนะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ redstone นะครับผมเช่น Observer หรือจะเป็นไอ้เครื่องยิงผมจำไม่ได้แล้ว Dispenser โอเคเดี๋ยววันนี้เราเตรียมที่จะทำฟาร์ม golem ไว้ก่อนแล้วกัน จุดที่ผมจะทำฟาร์ม golem ก็คงเป็นแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกลอ่ะ ก็เอาตรงนี้แล้วกันนะ เราจะสร้างแต่เราต้องสร้างขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่า ใต้ดินเนี่ยน่าจะมีถ้ำ ซึ่งถ้ามันไปเกิดนอกจุดที่เราต้องการนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่1 2 3 4 5จากนั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้ วางขึ้นไปปั๊บ1 2โอ้พอเริ่มวางแบบเต็มพื้นที่มันก็ดูใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะแต่เดี๋ยวพอก่อกำแพงขึ้นมาปุ๊บมันจะดูเล็กขึ้นมาทันทีเลยพอแตกหนึ่งจะหมดแล้วเหรอ มันใช้เยอะเหมือนกันนะ รู้งี้น่าจะไปเอาบล็อกดินมาใช้ แต่ก็นั่นแหละฮะ เราจะมาใช้บล็อกดินได้ยังไง ใช่ไหมล่ะทุกคน โอเค เราได้พื้นละ แล้วทีนี้ เราต้องทำทางขึ้นลงเพื่อใช้ในการขึ้นมาทำ คือเราต้องโดดลงไปใช่ไหม โอเค บริเวณนี้ผมสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อุ๊ย ตรงนี้ดูมืดมืดไปนะ มืดไปนะ ปากทอส แถวนี้ โอเค ดูสว่างไสว ผมเห็นอะไรตรงนั้นด้วยอะครับ คุณผู้ชม และนั่นก็คือ อ้าว อ้าว นึกว่าซอมบี้ โถเอ้ย ที่แท้ก็โกเรม เอ๊ะ ตอนแรกโกเลมมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ย จะบอกนะมีโกเลม2ตัว ว้าว มีโกเลม2ตัวเว้ย ตอนนี้ก็ดึกพอแล้วนะครับ คืนนี้คงต้องฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกคน โอเค ก็รุนสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่นะครับผม เราก็ได้เวลาที่จะต้องไปทำงานกันต่อนะครับ เรามาเช็คดูสักนิดนึง โอเค เรายังพอมี หินแบบครึ่งอันเหลืออยู่ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ แบบเต็มอันแค่3ก้อน เดี๋ยวเราทำการครับ บักเก็ตมาอีก1อันละกัน เพื่อไปตักลาวามานะครับ และแน่นอนครับ ใช่ครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะฮะ สำหรับการตักลาวาในครั้งนี้ก็ผมจะเอาไป ทำเครื่อง ไม่ใช่เครื่องเด ทำฟาร์มหินนะครับผม เพราะว่า ผมขี้เกียจมาเดินขุดเดินขุดอะไรแบบนี้นะ ผมรู้สึกว่า มันจะทำให้ภาพบรรยากาศ ถ้ำสวยๆมันหายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอยากได้หินก็ อ๋อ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 ไม่ไม่ไม่เพื่อนไม่ โอ้ไม่ นี่ไง โอเค เราได้ลาวามาเป็นที่เรียบร้อย ปะ พอเราได้ลาวามาแล้วเราก็กลับบ้านไปทำที่ เขาเรียกอะไรนะ อ้าวอย่าบอกนะโกเรมตัวนี้เกิดมาเดินไปไหนไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวกูจัดการให้ กูสงสารมึงนะเนี่ย อ่ะ เอาไป กูช่วยมึงแล้วกัน ถือว่าเป็นการส่งเคราะห์ โอ้ จงลุกโชน เรามานั่งดูมันแดนกันก่อน โอเค โกเรมตายเป็นที่เรียบร้อย ดอกไม้มาให้เราด้วย เราก็ เอาดอกไม้มาปักเป็นที่ระทึก เอ้ย ระลึกซะหน่อยว่า ตรงนี้เคยมีโกเรมอยู่นะ อ้าว ปักไม่ได้ อะไรกันครับเนี่ย เอ้า มันปักตรงนี้ไม่ได้ แล้วปักตรงไหนได้วะ อ่ะ ตรงนี้ก็ตรงนี้ อ่ะ อย่างน้อยจะได้เป็นที่จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยมีโกเรมอยู่ตรงนั้นนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราแวะไปดู ฟาร์มไก่ของเราหน่อยว่ามีไข่กี่ฟองอุ้ย13ฟองแล้วนะครับผม รวมกับของเก่าเราก็เป็น14ฟองปะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีไข่เน่าทั้งกี่ฟองนะปั๊บอุ้ยลูกแรกก็ออกมาเลย โอ้โห2ฟองละ3ฟองละ4ฟอง โอเคครับผมออกมาเป็นตัว4ฟองนะฮะก็เป็นไข่เน่าเท่าไหร่10ฟองเยี่ยมเราจะทำ จุดฟาร์ม หินใช่ไหม ก็ เก็บหินมาก่อนสักนิดนึงนะฮะ เพื่อทำโรงผลิตหินของเราจากที่ผมเรียน สถาปัตย์มา26ก้อนก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าผมคิดว่าพอแหละอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้น เราจะสร้างตรงไหนดีเอาแถวๆบริเวณนี้แหละสร้างแม่งเลย1 2ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจุดที่น้ำกับลาวามาชนกัน เพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยๆมันต้องประมาณ นี้หรือเปล่า แล้วก็ เราขุดตรงไปข้างหน้า
ก่อขึ้นมาปั๊บปั๊บ โอเค นี่แหละนี่แหละใช่ใช่ใช่
เอ้ยหินไม่พอเดี๋ยวผมขอไปขุดหินเพิ่มก่อน ทำไมโรงงานผลิตหินกูมันดูใหญ่จังวะ มันใหญ่เกินไปนะผมว่าแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปตรงนี้ จากนั้นเว้ยเราก็ ทำเหมือนกันสองฝั่ง โอเคละ เอ้ยโอ้โหทำตั้งนานลืม ใส่ hopper ไว้ข้างล่างโอ้โห เดี๋ยวเราต้องเอา hopper วางข้างล่างด้วยนะฮะ เราต้องไป craft กล่องแล้วก็ ทำเพื่อทำ hopper นะ โอเคไป แบบ ขออภัยทุกคนด้วยนะที่มันแบบเล่นเก้ๆกังๆนิดนึงนะคือแบบผมก็ไม่ได้เล่นมาพักใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากอะใหญ่แบบใหญ่จัดจัดสองกล่อง โอเคสองกล่องก็สองกล่อง บวกมา hopper มาอันหนึ่งปั๊บ เดี๋ยวเราไปลองทำดูก่อน คือ ผมไม่รู้ว่ามัน ปกติต้อง ถ้าจะให้ดี hopper มันต้อง3ตัวแต่นี่มัน hopper ตัวเดียวอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะ ใช้งานพอได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน hopper วางตรงนี้ เพราะฉะนั้นข้างล่างก็ต้องมีกล่องด้วย เราจะเอากล่อง chest เข้าไปเอา chest วางไว้ ปั๊บ hopper วางปั๊บแล้วก็จากนั้นเอาน้ำกับลาวาใส่คนละฝั่งฮะน้ำ ลาวาใส่ฝั่งโน้น อ้าว กลายเป็น obsidian ไอเชี่ย ตบเลย แม่งกลายเป็น obsidian เฉย ผมได้คำตอบแล้วว่าผมจะทำแบบไหน มีภาพในหัวแล้ว แต่ตอนเนี้ย มันมืดแล้ว ขอนอนก่อน เดี๋ยวค่อยตื่นเช้าขึ้นมาทำฮะ พอดีแบบแม่งเซ็งด้วยอ่ะ เสียลาวาไป1 bucket ซึ่ง ถ้าจะให้ไปเอาอีกที่หนึ่งอ่ะ แม่งอยู่ในถ้ำลึกเลย โอ้ยเนาะโอเค ไป เราไปตามหา เราไปตามหาลาวากันเถอะ จริงๆแล้วผมมีถ้ำหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ไปสำรวจมานะครับผมก็เป็นถ้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ในนั้นถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนจะมีลาวาอยู่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปกัน เอ๊ะผมขุดไปที่นี่หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้ว่าผมขุดไปจากตรงนี้หรือว่า ขุดทางอื่นลงไป เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ขอเช็คก่อนนะ ลืมแล้ว โอเค หลังจากที่ผมหาอยู่นานนะครับผม แล้วผมก็เจอทางลงถ้ำของผมแล้ว โอ้โห อยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวปักทอสไว้เลย นี่ ซึ่งในถ้ำนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันมีอะไรให้เราสำรวจ แน่นอน ซึ่งครั้งที่แล้วผมมาหาเนี่ย ผมเจอ เหล็กไปเยอะมากนะครับผม ซึ่งนี่ไง เป็นรอยน้ำที่ผมทำไว้นะฮะ เพราะว่า เราต้องค่อยๆลงไป เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ถ้าเราจะเก็บลาวาเราต้องเก็บจากข้างบนเนี่ย แล้วก็ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับ ว่านี่ผมสำรวจฝั่งนี้ นี่ไง ซึ่งรอบที่แล้ว อุ๊ย มี skeleton อยู่ตรงนู้น หมดเลยปะล่ะ ไปดิ อุ๊ย เยอะ เยอะ เอาดิ เอาดิ ทำไมต้องเดินหนี เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเลื่อนรถอ่ะ เฮ้ย เฮีย โอ้โห แตกอีกแล้ว คือผมต้องรีบกลับไปเก็บ ของให้ไวที่สุด ว่ามันมีเหล็กมากมายนะครับผมเรา แม่งไม่ได้ใส่กล่องไว้ รอบหน้าเราจะไม่เอาของมีค่าติดตัวไปละแม่งเอ้ยไม่น่าห้าวเลยอะครับทุกคน แล้วนี่พอเราเก็บของเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะ รีบวิ่งจูดกลับขึ้นมาเลยนะครับผมมาตั้งหลักก่อนโอ้ยมึงก็ตามมายิงกูถึงนี่เลยเนาะ โอ้ตาย โอ้ย
เอาละครับต่อจากนี้คือ Minecraft speedrun โอ้โห เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมด
นี่ไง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 ห้าวกับเราเหรอ เมื่อกี้นายทำอะไรเราไว้เราเก็บกู้คืนได้หมดยังเอ้ยผมจำได้ว่าข้างล่างมันมีลาวาอีก เฮ้ย เราก็จะห้าวเกินไปแล้วนะ ทางไหนวะที่เราเคยมาเนี่ยผมก็เห็นปะปักทอสไว้แล้วแสดงว่าเราเคยมา ปั่นแม่งรัวๆเลย ปั่นรัวไว้ก่อนทีนี้โคตรอันตรายฮะทางกลับอยู่ไหน โอ้ยเชี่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 ยทางนี้ยังไม่เคยมา โอ้ยซอมบี้เพียบ ไป